สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้มาใน อี พี สี่สิบสาม นะคะ วันนี้ช่องน้องรพีมีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการนะคะ สามร้อย บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆรับ สาม รายการขึ้นไปนะคะ จัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ จัดส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะพี่ๆนี่ก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโทรนะคะ ก็โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง นะคะ ช่องรพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งหน้าช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะพี่ๆ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ ขออนุญาตซูมนะ ไปกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะ พี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่สองนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ ก็จะเป็นงบน้ำอ้อยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่สามนะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่สี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่หกเลยนะคะ ก็จะเป็นเหรียญปู่ฤาษีลิงดำนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่หกนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นพระนางพญานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ถูกใจรายการไหนนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่แปดนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะพี่ๆรีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ รายการไหนไวเกินไปเร็วเกินไปสามารถแอดไลน์แจ้ง อี พี แจ้งรายการขอดูภาพชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่สิบนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่สิบสองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะพี่ๆ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่สิบสามนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสี่นะคะ ก็จะเป็นพระร่วงนั่งอ่าเข่ากว้างนะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ รายการไหนไวเกินไปเร็วเกินไปสามารถแอดไลน์แจ้ง อี พี แจ้งรายการขอรูปภาพชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบห้านะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกสวยๆพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบหกนะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบแปดนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ ก็จะเป็นเหรียญชินราชนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคงนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่สิบ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ พี่ๆก็จะเป็น อ่า สิบทัศหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็จะเป็นขุนแผนเคลือบนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ พี่ๆก็จะเป็นตะกรุดเก่านะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆนี่นะคะ สามร้อย บาททุกรายการนะคะ มีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ สามรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีไม่ถึง สาม รายการมีค่าส่ง ห้าสิบ นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เรียมตลับพร้อมใช้งานนะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการก็จบลงแล้วนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องระพีได้เลยนะคะ สามร้อย บาททุกรายการนะคะ พี่ๆมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่ได้เล่นไลน์สามารถโทรมาปิดได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง นะคะ ช่องระพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน อี พี หน้าอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ